ผมว่าต้องให้พี่เขาไปคุยกับพี่พิงมากกว่า เพราะว่าผมอะไม่เคย ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวกับพี่เขา แต่ว่าวันแรกเลยที่ที่พี่เขาโพสต์แล้วอาจจะมีประเด็นอะไรเงี้ย ผมได้พยายามจะโทรไปคุย แต่ว่าตอนนั้นน่ะผ่านบุคคลอีกท่านหนึ่งแต่พี่เขาบอกเขายังไม่สะดวก พอหลังจากนั้นพอมันเกิดเหตุอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่า คือถ้าอารมณ์เยอะๆอะเราก็ยังไม่อยากคุยตอนนั้นหมายถึงว่าอารมณ์ของทางพี่เขานะ ตัวผมอะปกติมาก
อืม
แต่
เสียความรู้สึกนิดหน่อยเอางี้ดีกว่า
ไอ้ที่เราเสียเราเสียความรู้สึกตรงไหนครับ
ผมว่าวงการมันน่าจะน่ารักกว่านี้นะในมุมผมว่ามันเป็นงานสร้างสรรค์น่ะแล้วผมก็คือตอนบรรยากาศในกองเราทำเราเรา happy กันมากจริงๆ เรามีความสุขกันมากจริงๆอ่ะ พอมาเจอแบบนี้แล้วแบบแต่ละคำมันค่อนข้างจะรุนแรงเนาะอะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่ผมอาจจะติด ตอนนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของละเมิดอะไรเดี๋ยวรอแถลงวันที่ยี่สิบหกที่ผมติดคือแบบ มันมีความแบบเอาผลงานเราที่มันเป็นซีรีส์เกย์หรืออะไรอย่างเงี้ยมามาเหยียดหรือมาพูดใช้คำแบบเนี้ย คือเรียกผมว่าอะไรอ่ะผมไม่ไม่ได้กังวลเลยนะ แต่ว่า ปีนี้มัน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วนะ เราสู้กันมาไกลมากกับการที่ เรื่องเพศ ที่มันไม่ควรจะถูกเหยียดกันน่ะผมว่ามันไม่ควรมีแล้วแค่นั้นเอง